สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โบ๊ทแล้วก็คุณพ่อสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ครับครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด IMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามค่ะ สอบถามพี่โบ๊ทแล้วก็คุณพ่อสมบูรณ์ค่ะ ซื้อรถกับทางครูบิวเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ บริการดีมากเลย อธิบายได้แจ่มชัด ครับ
ครับให้คำแนะนำดีมากครับ
ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดีครับ
แบบเป็นแบบเป็นยังไงบ้าง
ดูจาก
ตัวรถหรือว่าสมรรถนะในการทดลองขับได้ไปทดลองขับมาบ้างแล้วหรือยังคะ
อ๋อนั่นทดลองขับมันรุ่น
สตอมแท็ก ที่คุณพ่อทดลอง
Stormtrak โอเคเลย Stormtrak กันตัว Stormtrak นี่โอเคมากเลยล่ะ ครับ
นี่คุณแม่เพิ่งเข้ามาแม่คุณแม่เป็นไงบ้างคะตัวรถ
ใช่ค่ะ
ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ถูกใจ
<laughs> การบริการการต้อนรับภายใน Ford RMA สาขาพระราม 5 เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับดีมากดีเยี่ยมเลย5 ดาวอ่ะ
ห้าดาว
โอ้คุณพ่อให้
ครับครับ
5 ดาวเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ คันนี้เป็น Ford คันแรกของทางคุณพ่อแล้วก็พี่โบ๊ทไหมคะ
เป็นคันแรกครับจริงๆก่อนหน้านี้
ใช่
จะซื้อฟอร์ดแล้วเมื่อ10 ปีก่อน
ตัวที่หก
ตัวที่6อะแหละแต่ว่ารอนานเกินไป
<laughs>
ก็เลยไปออกมาด้าอยู่ที่50มันก็คือฟอร์ดนั่นแหละ
ค่ะ
ก็เลยใช้มาแล้วเห็นมันเก่าแล้วก็เลยเปลี่ยน
อืม
มาเอาฟอร์ดจริงๆไปเลยให้ได้ของจริงไป
<laughs> ทำไมถึงเลือกเป็นฟอร์ดคะคุณพ่อ
ครับ จริงๆชอบ ชอบก่อนแล้วก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า
อย่างที่บอกว่าชอบ
เป็นแฟนฟอร์ด
ในตัวนู้น อ๋อแฟนฟอร์ด
แฟนฟอร์ด
แฟนก่อน
เราฟอร์ดแต่รอรถนานรอ4 เดือนไม่ไหว
<laughs> เลยเปลี่ยนใจไปก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาดูใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ มันต้องใช้งานไงมันก็เลยต้องเอาคันอื่นไปก่อน
ก็ต้องเร็วต้องไวด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
อยากให้ทางคุณพ่อหรือว่าทางพี่โบ๊ทก็ได้ค่ะ เป็นตัวแทนฝากถึงลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับทาง Ford RMA สาขาพระราม 5 หรือว่าทางครูบิวค่ะ
ก็อยากแนะนำนะที่พระรามห้าเนี่ยของคุณบิวเนี่ย บริการดีนะ บริการดีและพูดจา อัธยาศัยไม่ตรีดีดีต้อนรับดี ครับครับ มาฝากเพื่อนๆที่ดูแล้วกัน อันเนี้ยดีดีแน่ๆเลย ครับผม
<laughs> เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ วันนี้มาทั้งครอบครัวแบบนี้เลยนี่ยังไงก็เดี๋ยวจะให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ ฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับบิว
เอาไว้ไปเลยค่ะเลยค่ะ
สำหรับบิวนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่คุณน้าแล้วก็น้องโบ๊ทมากเลยนะคะ
อ่า
ที่ไว้ใจให้บิวดูแลในการออกรถครั้งนี้
ครับครับ
การใช้รถในครั้งนี้ขอให้ทางครอบครัวใช้รถคันนี้แล้วเฮงๆรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณคร
สวัสัดีค่
บ
ขอบคุณค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ